สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่น เพนกวินทร์ครับกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ฟุตบอลที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษอีกหนึ่งคู่นะครับขอเลือกไปที่ศึกนอร์เวย์เอลิเตอร์เซเลียนนะครับเป็นเกมที่สตรอมกรอสเซตครับทีมในอันดับที่ 12 นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างทางโบโดกลิมนะครับโบโดกลิมเองนะครับหลักๆก็จะไม่มีกองหน้าอย่างทางลูนาเอสปิยอที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของอูริกซาเนสนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมที่ก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บมานะครับก็เจ็บมาสักพักหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของอูริกซาเนสนะครับแต่ว่านอกนั้นโดยรวมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับตรงกลางก็มีอย่างทางแพทริกเบิร์กนะครับมีอย่างทางด้านของกรอนเบกนะครับเกมลุกด้านบน3คนนะครับมีอย่างทางโจเอลเอ็มบูก้านะครับฟาริสเปมี่บูบายาแล้วก็ทางด้านของอามาเปเรกิโนที่ในลีกฤดูกาลนี้นี่กดไป12ประตูแล้วนะครับก็พูดถึงสตอมกอสเซตแม้ช่วงหลังพวกเขาจะอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ4เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ3แพ้1แต่ถ้าเทียบกับทางด้านของทางฝั่งโบโดกลิมและยังคนละเรื่องนะครับโบโดกลิมจ่าฝูงเองเนี่ยชนะมา10นัดรวดจากทุกรายการนะครับแล้วก็ในลีกนะครับฤดูกาลนี้11นัดนี่ชนะ10เสมอ1นะครับดูแล้วนี่ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยครับฟอร์มการเล่นโดยรวมโบโดกลิมกำลังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็เปเรกิโน่กำลังเรียกว่า ยิงอย่างได้ต่อยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับทางโบโดกลิมในการที่จะบุกไปเก็บ3คะแนนนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ประตูเท่านั้นเองนะครับแต่1ประตูมีแน่นอนนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับผมเติมบอกครับ